คาร์บอน14 เป็นธาตุกัมมันตรังสีที่มีครึ่งชีวิตยาวนานถึง 5,730 ปี จุดกำเนิดของการสะสมไอโซโทปของคาร์บอน14 ในซากวัตถุโบราณนั้นเกิดจากการที่รังสีคอสมิกจากดวงอาทิตย์ที่ส่งมายังโลกตกกระทบกับโมเลกุลของอากาศ จะทำให้เกิดอนุภาคนิวตรอนจำนวนมาก ซึ่งจะเข้าทำปฏิกิริยานิวเคลียร์กับไนโตรเจนในอากาศกลายเป็นคาร์บอน14 และให้โปรตอนออกมา และเมื่อคาร์บอน14 รวมตัวกับอะตอมของออกซิเจนในอากาศจะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีองค์ประกอบเป็นคาร์บอน14 ปะปนกันอยู่กับโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์ธรรมดาซึ่งเกิดจากไอโซโทปคาร์บอน12 ที่มีอยู่โดยทั่วไปในอากาศสำหรับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในอากาศนั้นจะถูกพืชหายใจเข้าไป เพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์อาหารด้วยแสง และเมื่อพืชถูกสัตว์กินคาร์บอน14 จะถูกเข้าไปสะสมอยู่ในร่างกายและกระดูกของสัตว์ เมื่อถึงเวลาที่ต้นไม้และสัตว์ตาย ปริมาณคาร์บอน14 ที่มีในต้นไม้และในสัตว์ก็จะไม่เพิ่มอีกต่อไป และเริ่มเข้าสู่กระบวนการสลายตัว ให้นิวเคลียสของไนโตรเจน 14 และอนุภาคเบต้าลบออกมา